หวานไม่แผ่วพลอยเฌอมาลย์อวดรูปคู่โต้งทูพีนาทีนี้ฉุดไม่อยู่แล้วแม่ ตั้งแต่เปิดตัวคบหาดูใจกันชัดเจนขึ้นแท่นเป็นคู่รักแห่งปี ที่หลายคนอิจฉาหนักมากค่ะสำหรับตัวแม่ตัวมัมอย่างพลอยเฌอมาลย์และหนุ่มโต้งทูพีวินาทีนี้เรื่องความหวานความสวีทต้องหลีกทางให้เพราะปล่อยภาพออกมาที่ไรโมเมนต์ความรักความเอาใจใส่ความหวานมันพุ่งจนจุกอกเลยค่ะล่าสุดในทริปลอนดอนลอนใจมัมพลอยก็ไม่ทำให้ผิดหวังหย่อนภาพคู่แนบชิดพร้อมแคปชั่นน่ารักยูบคู่สั้นๆแต่มันดีต่อใจฝุดๆขณะที่เพื่อนๆในวงการรวมถึงแฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กันรัวๆส่วนทางด้านหวานใจอย่างหนุ่มโต้งทูพีก็ยังเข้ามาคอมเมนต์ส่งอีโมจิจุ๊บๆส่วนทางด้านของ IG Story บอกเลยยิ่งดูยิ่งกรี๊ดพอถึงคู่ขยันผัดกันถ่ายรูปลงรัวๆหัวใจทำงานหนักมากค่ะ